ข่มขู่คนนั้นคนนี้ ทนายตั้มลั่นเป็นแค่คนปัดเศษกับหลงระเริงใช้อำนาจบาตรใหญ่ เดือดไม่หยุดแล้วงานนี้จากกรณีทนายเดชาเตรียมไปแจ้งความวันนี้พร้อมคลิปเสียงถูกสสเต้มงคลกิจข่มขู่จะใช้วิธีนอกระบบจัดการถ้ายังไม่หยุดวิจารณ์คดีแตงโมพร้อมบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นส่งคนไปกระทืบแล้วทางด้านทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดก็ออกมาโพสต์เดือดโดยล่าสุดได้บอกว่าวันที่คุณไม่เกี่ยวข้องกับคดีคุณนี่จุ้นยิ่งกว่าใครจนเจอฟ้องตอนนี้ได้รับแต่งตั้งไม่กี่วันขู่เป็นหมาหน้าเซเว่นเลยเป็นแค่คนปัดเศษกับหลงระเริงใช้อำนาจบาตรใหญ่ข่มขู่คนนั้นคนนี้ที่พูดจาไม่เข้าหูคิดว่าเขากลัวคุณกันหรือไงถ้าช่วยเพราะเจตนาดีใครเขาก็ดูออกแต่นี่รับเงินเดือนประชาชนแต่ไปอวยมิจฉาชีพคนที่สร้างพยานหลักฐานเท็จปกป้องคนกระทำผิดอย่างผู้ร้ายข้ามชาติหมดศรัทธาครับพร้อมทั้งยังบอกอีกด้วยว่าแล้วพวกแซะว่าอิจฉาเขาละสิขอโทษนะครับผมใส่แว่นจ้องมาเกือบอาทิตย์ยังหาข้อดีให้อิจฉาไม่เจอเลยแถมยังโพสหน้าตัวเองพร้อมบอกติดตลกด้วยว่าน่ากลั้นขำเวลาคนแซวว่าอิจฉาเขาละสิ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ